ฮัลโหลฮัลโหลโยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมา เรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ อากาศร้อนแบบนี้แน่นอนค่ะ เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า แต่ก่อนจะไป ไปทำห่วงยางให้น้องๆกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากกด subscribe like share เป็นกำลังใจให้กับช่อง MagicKnit By ของขวัญด้วยนะคะ
หน้าทับ ตูดนั่นเอง ที่ทำห่วงหลวมไว้นิดนึงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับมาทำสองด้านโอเคเกี่ยวปุ๊บแล้วเราก็ขึ้นโซ่ค่ะเราจะขึ้นโซ่กันนะคะ ก็ เบอร์ห้าไหมขอทวนโอเคเกี่ยวไหมจ้าปุ๊บปิดไหมให้เป็นลักษณะแบบนี้จิกไว้ นะคะแล้วก็ลูดผ่านออก อันนี้ก็คือการขึ้นต้นการขึ้นต้นเพื่อไม่ให้เขาเป็นปุ่มเป็นปมในตอนที่ทำคล้องเป็นวงกลมเนอะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือดึงเริ่มต้นให้แน่นเลยจ้าจากนั้นแล้วนะคะก็ถักโซ่ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบ ถักไปจนกระทั่งถึงสามสิบห่วงนะคะ โอเคเราก็นับแล้วนะคะให้ได้สามสิบหลักจากนั้นแล้วนะคะก็ลอดผ่านหรือการจบ C นั่นเองนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่เริ่มต้นจากนั้นแล้วก็ใครที่ ไม่ได้ถักแน่นมากนะคะก็ใช้เป็นเข็มปกติไปแต่ถ้าใครที่ค่อนข้างถักแน่นก็นะคะพยายามผ่อนน้ำหนักมือนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราทำอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะจิ้มไม่เข้านั่นเองอ่ะโอเคจากนั้นนะคะแถวแรกนะคะเราก็ถักเป็นปกติเลยค่ะหนึ่งหลักหนึ่งตัวโซ่ต่อหนึ่งตัว x นะคะจิ้มลงเปียกข้างเดียวนะคะแล้วก็ลูดผ่าน แบบนี้ไปจนครบทุกหลักเลย เวลาลูดผ่านก็คือรูดให้เต็มเส้นนะคะ จิ้มปึ๊บ เกี่ยวให้เต็มเส้นแบบนี้ นะคะแล้วก็ตวัดไหมใหม่รูดผ่านนี่คือการถักตัว x หรือตัวคอทอนั่นเองนะคะควักธรรมดานะก็จะเป็นอะไรแบบนี้ถ้าเป็นลักษณะของรูปสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือตัวกากบาทนั่นเองนะจ๊ะ ตัวกากบาทหรือตัว T โอเค จะเป็นอะไรประมาณนี้ และหลักสุดท้ายหลักที่สามสิบของเรานั่นเองนะคะปึ๊บ แล้วก็ตวัดไหมใหม่รูดผ่าน โอเคทีนี้เวลาจบนะคะจบให้เขาเนียนโดยที่ไม่เห็นหลักเริ่มต้นนะคะวิธีการก็คือ ไหมจุดแรกเลยค่ะเกี่ยวให้เต็มเส้นแบบนี้เลยจากนั้นแล้วตวัดไหมใหม่ออกมา แต่ไม่ใช่พันแบบนี้นะคะเห็นสองหลักแรกนะคะปึ๊บนี่คือการจบค่ะแล้วดึงดึงเข้าหาตัวนะคะดึงเข้าหาตัวเลยจากนั้นแล้วก็ขึ้นโซ่แล้วก็เริ่มถักต่อไปเราจะเริ่มใส่ จำนวนเพิ่มโอเค
แล้วนะคะ
มาในแถวที่สองนะคะแถวที่สองเราก็จะใส่ลายเขาละก็คือส่วนขยายเขานั่นเองนะคะโอเคแทงเต็มสันเปียจากนั้นเราก็ถักค่ะ x ตัวที่หนึ่ง หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ x ตัวที่สอง x ตัวที่สาม x ตัวที่สี่เวลาเรานับก็นับที่สันเปียนี้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะแล้วก็หลักที่ห้านะคะเราจะใส่ตัว v หรือการถักซ้ำลงณจุดเดิมสองครั้งนั่นเองโอเคแล้วก็ x ตัวที่หนึ่งซ้ำณจุดเดิม x ตัวที่สองนะคะก็คือหนึ่งช่วงลายเขา สำหรับมือใหม่หัดถักนะคะก็ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเข็มกลัดนะคะ mark นั่นเองนะโอเคขวัญก็จะ mark ให้ดูก็แล้วกันนะ นะคะสำหรับหลายคนที่อาจจะถักแล้วนะจ๊ะแล้วยังไม่เข้าใจว่าเออจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนอ่ะโอเคเมื่อกี้มันพันกันก็นี่เลยจ้าเกี่ยวลงไปเลย นะคะ เวลานับแถวก็นะคะก็สามสิบหลักถูกบวกอีกหกก็ลองไปนับกันเองจ้า
V น่าจะตัว X อย่างนี้
ก็ถัก x ตัวสุดท้ายจากนั้นแล้วแทงเต็มสันเปียจบตัว C เหมือนเดิมนะคะขวัญจะชอบให้จบตัว C เนาะอ่ะรูดผ่านดึงค่ะ นี่ก็คือเทคนิคนะเราก็จะไม่เห็นรอยต่อนะคะโอเคถัก x ตรงไหนจบโซ่ตรงไหนถัก x หลักเดิมค่ะโอเคแล้วเราก็ใส่ตัว mark ไว้เหมือนเดิมถ้าสำหรับคนที่กลัว เริ่มต้นจุดไม่เห็นเนาะแต่ถ้าดูสังเกตดีๆเนี่ยตัวแถวที่เริ่มต้นใหม่จะค่อนข้างสูงกว่าตัวเริ่มต้นเดิมเออตัวแถวเดิมอ่ะโอเคหนึ่ง x x ตัวที่สอง สาม สี่ในแถวที่สามเราจะถักทั้งหมด ห้า x นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากนั้นแล้วเราก็ใส่ v ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะคูณหกครั้ง อันนะก็สามสิบหกบวกหกนั่นเองนะคะต้องนับกันทุกแถวทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเพิ่มกันไปถึงไหนแล้วไม่เช่นนั้นเราจะก่งก้งกันได้นะคะอ่ะโอเค ก็ถักให้รอบเลยนะคะแถวนี้ก็ ห้า x หนึ่ง v ค่ะหกครั้ง แล้วเราก็ทำหลักสุดท้ายเป็นตัว v ครั้งที่หนึ่งซ้ำณจุดเดิมอีกที ปุ๊บ ครั้งที่สองนะคะก็จบกันกับในแถวที่สามต่อไปเราก็จะมาจบตัว C แล้วก็ขึ้นแถวที่สี่กันนะคะเหมือนเดิมค่ะเกี่ยวแทงเต็มเส้นปุ๊บ ลอดผ่านให้หมดดึงเข้าหาตัวโอเคจากนั้นเราก็ขึ้นโซ่นะคะแถวที่สี่ของเรานะคะเมื่อครู่นี้เรา ห้า x หนึ่ง v นะต่อไปเราจะเป็น หก x หนึ่ง v สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ผังของเขาก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราต้องการให้เขาเป็นวงใหญ่กว่านี้เราก็ขึ้นโซ่ให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ตัวตรงนี้ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะก็ขยายเข้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกละหกหลักนะคะแล้วก็หลักที่ตัวที่สี่สิบแปด
เจ็ดแล้วก็ใส่ตัว
ใช่ไหมเอ่ย
V
โอเคก็ได้แล้วครบแล้วเนาะใครอยากจะเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะแต่อันนี้ก็คือไม่อยากให้หนามากไปกว่านี้นะคะเราก็ปึ๊บ ไม่ขยายเขาละเราได้ทรงเขาที่เรารู้สึกว่าเราเราต้องการละเราก็ถักปกติเลยค่ะก็มานับกันเนาะว่าเราจะได้ทั้งหมดแล้วสี่สิบแปดหลักหรือเปล่านะคะโอเคก็ทีนี้ตัวนี้นอกจากเป็นตัวรู้ว่าจุดเริ่มต้นตรงไหนแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดด้วยว่าเราจะถักเป็นปกติอย่างนี้นะคะได้สามแถวไหมก็จะต้องไม่ต้องมาย้อนนับตรงนี้ไงก็นับจากตรงที่ mark ได้เลยนะคะโอเคเราก็ถักวนไปเลยจ้าสี่สิบแปดหลักนะคะสามแถวนะคะใครอยากจะให้แบบห่วงเขากลมใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มแถวได้นะคะก็ยังไงก็อย่าลืมดูขนาดไซส์น้องด้วยนะใครที่ทำเป็นไซส์เออขนาดตุ๊กตาตัวใหญ่เราก็เพิ่มจำนวนห่วงให้ใหญ่ขึ้นนะคะขึ้นโซ่ใหญ่ขึ้น อ่ะว่ากันไป
จ้า
ณตอนนี้นะคะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราได้ทั้งหมดเจ็ดแถวแล้วนะคะโอเคเราก็หยุดละด้านหนึ่งทีนี้เราก็กลับมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะใครอยากให้ห่วงห่วงยางเนี่ยเป็นสองสีนะเราก็ เออมาเกี่ยวไหมกันตรงนี้แหละนะคะเป็นสองสีขออนุญาตใช้หัวเข็มที่เล็กกว่าเดิมนิดนึงนะคะในการเกี่ยวไหมขึ้นในการทำอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะโอเคตอนเริ่มต้นเราถักไว้ทั้งหมดสามสิบหลักเนาะตรงนี้เราก็ต้องทำเหมือนกันเนาะเพื่อให้เขาสมดุลกันนั่นเองนะจ๊ะโอเคขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถัก X กันตรงนั้น โอเคกลับมาที่สี่ทับศูนย์เหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็ เกี่ยว ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมตอนขึ้นโซ่เราถึงได้ใช้หัวเข็มที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราจะได้เกี่ยวง่ายนั่นเองนะคะเวลาเกี่ยวไหมด้านนี้ โอเคเราก็ถักตรงนี้ไปเลยจ้าสามสิบหลักจากนั้นแล้วเราก็ ทำต่อจากนี้สองถึงแถวที่เจ็ดนะคะก็เป็นตามแพทเทิร์นเดิม โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเขาจะออกมาเป็นรูปทรงยังไง ก็สองด้านเสร็จแล้วเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็จะกลับด้านนะคะเอาด้านผิดเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในเนาะงงใช่ไหมคะอ่ะด้านตรงเนี้ยเห็นไหมคะว่าตัวเอกเขาจะนูนสวยมากเลยอันนี้คือด้านถูกส่วนด้านผิดนะคะเราจะเห็นเห็นไหมคะเขาจะเป็นเส้นแบบไม่สวยเท่าอ่ะเนาะอ่ะโอเคอันนี้ดูกันออกแล้วเนาะว่าด้านผิดกับด้านถูกนะต่างกันตรงไหนปึ๊บ พลิกค่ะอ๋อเมื่อกี้เรากลับเข็มกลัดเนาะเอาเข็มกลัดออกก่อนจ้าทำไมถึงต้องกลับให้เอาด้าน ด้านผิดโชว์แบบนี้เพราะว่าเราจะพับเย็บไม่ใช่เย็บ คือจริงๆแล้วก็เย็บอะนะแต่ว่าขวัญจะไม่เย็บละขวัญจะใช้วิธีการถักตัว C นั่นเองเอ๊ะเอเห็นไหมคะเขาจะเป็นเหมือนโดนัทละเป็นเป็นห่วงใหญ่ๆนั่นเองโอเคขวัญก็ขอใช้ อุ้ยขอโทษค่ะชนขากล้อง นะคะจิ้มเต็มสันเปียก่อนเนาะ หนวดตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอานะคะ ปึ๊บ เหมือนเดิมค่ะแต่เพิ่มเติมตรงที่ว่าเราไม่ได้ถักตัว X นั่นเองเพราะว่าถ้าเราถักตัว X มันจะนูนมากนะคะถักตัว X ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราทำตัวเออลายเขาเป็นลายการ์ตูนนะจ๊ะก็โอเคขวัญขอกลับมาใช้เป็นหัวเข็มเบอร์สามนะคะเพราะอะไรเพราะเราจะอ่ะมาดูกันที่เปียปุ๊บเส้นที่หนึ่ง พับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาดูเส้นฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจจะเห็นไหมอ่ะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้สองเส้นเกี่ยวรูดผ่านออกให้หมดเลยค่ะ รูดออกอีก ออกอีกเลยนะคะอันนี้คือการเกี่ยวตัว C ดูอีกทีนะคะเกี่ยว ปุ๊บ มาอีกฝั่งหนึ่ง เอามือบังอ่ะโอเคเกี่ยวปุ๊บแล้วก็ลอดผ่านหมด เกี่ยว ปุ๊บ ปุ๊บ ลอดลอดออกให้หมด โอเค ระวังแทงด้านล่าง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะก็ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ทยอยใส่ใยใส่เยื่อใส่ใยนะคะ หรือจะใส่จนหมดก็ได้เกือบหมดนะให้เหลือช่องว่างไว้สักนิ้วหนึ่งแล้วค่อยใส่ใยก็ได้แต่ อยากจะให้ทยอยใส่เพราะว่าเราจะได้ฉีกใยได้ฝอยๆได้ละเอียดถ้ายัดตุ้มเลยทีเดียวงานจะเป็นก้อนแล้วใยเขาจะไม่วนเป็นลูกกลมเนาะไม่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 เต็มห่วงวงกลมนั่นเอง ฉีกใยก่อนนะคะฉีกเยื่อใยเขานิดนึงนะเพื่อให้เขาใส่ง่ายนั่นเองโอเค แง้มแง้มส่วนที่ โอเคทีนี้เรากลัวไม่รอบเนอะเราก็ใช้ปลายกรรไกรเราเนี่ยแหละจ้านะคะค่อยๆทำ ง่ายๆมันก็คือ pattern นะคะ เออเดียวกันกับที่ขวัญเคยทำพวงกุญแจคริสต์มาสเป็นรูปโดนัทนั่นเอง อันเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าขวัญขยายขนาดสัดส่วนเพื่อให้เขาเป็นห่วงยางให้กับน้องๆตุ๊กตาได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็ค่อยๆใส่ไป ใส่แน่นแค่ไหนก็คือกดแล้วเขาไม่ไม่ยวบตัวลงนะ ก็โอเค เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเราใส่ทีเดียวเลย ถามว่าได้ไหมได้ แต่มันจะไม่ทั่ว มันจะไม่แน่นแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้พอใส่ใยไปถักไป มันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดจากการที่เกี่ยวแล้วไหม เออใยโพลีโผล่ขึ้นมาเนาะ วิธีการก็กดจ้า นิ้วกลางกดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ถัก เหมือนเดิมค่ะ ก็พยายามดูฝั่งนี้ว่าไม่ซ้ำณจุดเดิมนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวโดนเส้น เอ่อ แถวถัดไป อุ้ย คือขวัญมองจากตัวชิ้นงานเนาะ ไม่ได้มองที่ตัว ตัวหน้ากล้องนะคะ บางทีมือบังบ้างอะไรบ้าง ก็ sorry กันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ก็ทำแบบนี้ไปจนครบเลยค่ะ ดูอีกที แล้วก็ลอดผ่าน
ตามกันทันไหมคะ ถ้าตามไม่ทันรีกลับไปดูกันใหม่ได้นะจ๊ะ หรือเขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ คลิปนี้ก็ขอไปกันแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครสนใจก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บาย